การอาบน้ำสรงน้ำครูบาอาจารย์ใช้แปรงทองเหลืองขัดให้กับครูบาอาจารย์บางคนก็มองอีกมุมหนึ่งว่าเป็นชวนเชื่อมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล จริงๆแล้วเราก็ทำกันมา ตั้งแต่ไหว้ครูแรกๆการอาบน้ำสรงน้ำครูบาอาจารย์ใช้แปรงทองเหลือง ขัดให้กับครูบาอาจารย์ ก็อาจารย์ก็ได้ร่ำเรียนมา วิชาสายนี้แล้วก็เป็นการสรงน้ำครูบาอาจารย์หนึ่งปีเราทำกันครั้งหนึ่ง บรรดาลูกศิษย์ก็รู้กันทั่วหน้าว่าหนึ่งปีจะมารวมตัวกันแล้วก็ มาสรงน้ำครูบาอาจารย์โดยใช้แปรงทองเหลืองขัดตามตัว ที่ได้เป็นข่าวก็จริงๆแล้วอาจารย์ก็เฉยๆนะ ก็เราทำกันมา แบบนี้มานานอยู่แล้ว ไม่ได้มีผลอะไรที่ว่าข่าวออกหรือบางคนก็มองอีกมุมหนึ่งว่าเป็นชวนเชื่อ มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ที่ออกไปนะ ก็ร่ำเรียนมาโบราณอาจารย์เขาว่าใช้สรงน้ำครูบาอาจารย์เอ่อเป็นชาตรีอยู่ยงคงกระพันชาตรี น้ำพุทธมนต์ที่เสกไว้เอามาสรงน้ำครูบาอาจารย์แล้วก็ขัดตามตัว ฟาร์มม้าของอาจารย์ใช่ไหม ก็ตอนนี้ก็รับถ่าย ละครถ่ายแบบหนังภาพยนตร์อยู่ก็ มีม้ามีงัวมีควาย เข้าฉากการแสดงตลอดแล้วก็มีห้องพักด้วย ตอนนี้ร้านกาแฟเรากำลังปิดปรับปรุงอยู่นะครับแล้วก็ร้านอาหาร ก็เร็วๆนี้ก็จะเปิด ทำการบริการแขกที่มาเที่ยวนะครับ ก็การแข่งมอเตอร์คอร์สเราก็เป็นการแข่งมอเตอร์คอร์สเพื่อการกุศล เอาเงินไปสมทบทุน ให้กับน้องๆมั่งบางทีก็กับโรงเรียนมั่งซื้ออุปกรณ์การเรียนการกีฬา แล้วแต่ว่าขาดสนอะไรบางทีก็ ซื้อโรงเย็นมั่งซื้ออะไรแล้วแต่ที่ เขาขอมาแล้วก็ทำให้ไป ก็เดี๋ยวดู ตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อมกำลังปรับปรุงอยู่ยังไงขอติดตาม ด้วยกันนะครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ